สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับ teacher ปรัชญาพรนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นอนุบาล 3 ค่ะ
วันนี้เรามาเรียนรู้การอ่านผสมคำในดรุณบทที่ 3 กันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 6 พร้อมกันเลยค่ะ
บทบททอีทีไม้เอกที่ เลข3ไทย บทที่3 บทที่3จะมีสระเสียงสั้น4ตัวนะคะ ประกอบไปด้วย สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลาย สระเอา สระเอา สระอำ สระอำ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ไม้ม้วนจอใจ ใจ ใจ เอออาเอา เอา เอา ตออำตำ ตำ ตำ ไม้มลายปอไป ไป ไป จออำจำ จำ จำ เอกออาเกา เกา เกา ดออำดำ ดำ ดำ ไม้ม้วนดอได ได ได ไม้มลายปอไป ไป ไป เอตออาเตา เตา เตา ไม้ม้วนบอใบ ใบ ใบ กออำกำ กำ กำ ไม้มลายตอไต ไต ไต เอบออาเบา เบา เบา ไม้มลายกอไก ไก ไก เอจออาเจา เจา เจา ดออีดี ไม้ม้วนจอใจ ดีใจ ดีใจ จออำจำ ปออีปี จำปี จำปี เอออาเอา ไม้มลายปอไป เอาไป เอาไป ไม้ม้วนจอใจ ดออีดี ใจดี ใจดี จออำจำ ปออาปา จำปา จำปา ตออาตา ดออำดำ ตาดำ ตาดำ จออำจำ ไม้ม้วนจอใจ จำใจ จำใจ ไม้ม้วนดอได ไม้ม้วนดอได ไดได ไดได เอบออาเบา ไม้ม้วนจอใจ เบาใจ เบาใจ ไม้ม้วนจอใจ ดออำดำ ใจดำ ใจดำ จออำจำ ไม้มลายปอไป จำไป จำไป เอบออาเบา เอบออาเบา เบาเบา เบาเบา ไม้ม้วนบอใบ จออำจำ ปออาปา ใบจำปา ใบจำปา ตออาตา แอกอแก ดออีดี ไม้ม้วนจอใจ ตาแกดีใจ ตาแกดีใจ ไม้มลายปอไป ดออูดู ไม้ม้วนบอใบ ดออีดี กออากา ไปดูใบฎีกา ไปดูใบฎีกา ไม้ม้วนบอใบ จออำจำ ปออีปี ใบจำปี ใบจำปี ออาอา แอกอแก ไม้ม้วนจอใจ ดออีดี อาแกใจดี อาแกใจดี ตออีตี เอบออาเบา เอบออาเบา ตีเบาเบา ตีเบาเบา
ตออาตา แอกอแก ไม้มลายปอไป เอออาเอา ไม้ม้วนบอใบ จออำจำ ปออาปา ตาแกไปเอาใบจำปา ตาแกไปเอาใบจำปา ตาแกไปเอาใบจำปา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการอ่านดรุณบทที่ 3 นักเรียนกลับไปอ่านซ้ำย้ำทวนเยอะๆนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ